ในที่สุดพ่อหนุ่มชาไข่มุกของเราก็มาสักทีนะครับผม <laughs> ก็เป็นตัวละครทับเบนโดที่ผมเห็นแล้วผมชอบมากๆเลยนะผมปกติผมจะเก็บตัวละคร waifu เป็นหลักครับผม แต่ว่าพอเห็น character design ผมกรี๊ดแตกครับ <laughs> เพราะว่าผมชอบตัวละครที่เป็นธีมแบบซามูไรอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางการไกด์เทคนิคการเล่นการรีวิวตัวละคร การจัดทีม อาวุธ และ artifact ที่ใช้นะครับผมว่าผมใช้เป็นอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ โอเคครับ Ayato นะครับผมเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ทั้ง sub ดี พี เอส แล้วก็เป็นตัว main ดี พี เอส ก็ได้นะครับผมเป็นตัวละครที่โอเคมากนะอืมเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันสามารถเล่นได้หลากหลายมากนะครับผมจัดทีมได้เยอะด้วยอืมถ้าให้นึกภาพง่ายๆเนี่ยคล้ายๆกันยูนะครับผมกันยูเนี่ยมันเล่นได้ทั้ง damage แล้วก็เล่นได้ทั้ง sub ดี พี เอส นะครับผมอ่ะผมจะชอบตัวละครที่มันแบบเล่นได้หลากหลายนะครับผมอืมอ่ะกลับมาที่ Ayato ใหม่นะครับผมเป็นตัวละครธาตุน้ำที่โอเคนะครับผมแต่ผมบอกตามตรงว่า damage ไม่หนักเหมือนชายนะให้ผมลองเนี่ย damage ไม่หนักหน่วงเหมือนชาย แต่ว่ามันค่อนข้างถี่นะครับผมมันค่อนข้างถี่มากๆนะครับผม damage ที่ทำได้ถือว่าโอเคโอเคครับมาดู stat ตัวละครกันดีกว่านะครับผม stat ที่ผมทำได้ปัจจุบันเรียกได้ว่าน้อยมากเลยนะสำหรับอัตราคิเนี่ย <laughs> น้อยมากนะครับผมส่วนความแรงคิเนี่ยผมก็น้อยกว่ามาตรฐานไปเยอะพอสมควรนะเพราะว่าพวกตัวละคร ที พี เอส เนี่ยควรจะสองร้อยขึ้นไปนะครับผมกลางดีอ่ะส่วนนี้ก็ฟื้นฟูพลังงานธาตุก็โอเคนะอืมร้อยหกสิบนะครับผม stat ตัวละครผมก็จะประมาณนี้อืม Attack ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ เอช พี บวกค่อนข้างเยอะนะครับผม <laughs> อืมมาดูที่อาวุธที่ผมใช้ณปัจจุบันนะครับผมอาวุธนะครับผมผมใช้เป็นคูสติลซึ่งเป็นอาวุธสามดาวนะครับผมผมอยากแหวกแนวไง <laughs> อืมแบบเอาแบบว่าไกด์สำหรับคนที่เอ่อเพิ่งได้ Ayato ใหม่ๆเลย แล้วไม่รู้ว่าจะใช้อาวุธอะไรดีอ่ะก็ใช้เป็นของอาวุธของคูสติลก็ได้นะคูสติลเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ความสามารถพื้นฐานเนี่ยมันจะเพิ่มแรงโจมตีนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายให้กับธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับตัว Ayato เพราะว่าตรงสายด้วย ผมเลยใช้อาวุธนี้เป็นหลักก่อนนะครับผมแต่เอาจริงแล้วถ้าคุณมีอาวุธที่ดีกว่านี้ที่จริงใช้เป็น The Black Sword ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเพิ่มอัตราคิแล้วก็จะเพิ่มการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีได้แรงขึ้น เพราะว่าความสามารถ skill สอง Ayato เนี่ยมันนับว่าเป็นการโจมตีปกตินะครับผมถ้าใช้อาวุธนี้คู่กับ Ayato นะครับผมอืมก็ถือว่าโอเคเลยนะผมเป็นดาบที่ค่อนข้างโอเค แต่อาจต้องลงทุนหน่อยอาจต้องแบบว่าเติม Battle Pass ออกมานะครับผมถึงจะได้มาเนาะหรือไม่ก็ใช้เป็นอามิโนมะคาเกอุจิก็ได้นะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ไม่เติมเยอะแยะอะไรมากว่าเป็นผู้เล่นสายฟรีเนี่ยใช้อาวุธนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าอาวุธเนี้ยเป็นอาวุธ craft เนาะความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะครับหรือเอาแบบง่ายๆเลยใช้เป็น The Black Cliff Long Sword ก็ได้ครับ <laughs> The Black Cliff Long Sword ก็ได้ หรือไม่งั้นจะใช้เป็นตัวของ Harbinger of Dawn ก็ได้ครับ Harbinger of Dawn ถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่าความสามารถพื้นฐานเนี่ยมันเป็นความแรงคิแถมเมื่อตัวละครเราเนี่ย เอช พี สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะบวกอัตราคิด้วยนะครับผมแต่ว่าอาต้องหาเพื่อนร่วมทีมที่สามารถเปิดโล่ได้ดีหน่อยนะครับผมอาวุธนี้ถือว่าดีเลยนะครับผม Artifact ผมใช้เป็นตัวของชิเมนาวะอืมเพราะว่าตัวของชิเมนาวะเนี่ยให้ผมลองมานะมันสามารถใช้คู่กับ Ayato ได้ค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะ skill Ayato เนี่ยมันนับว่าเป็นการโจมตีปกติ และเมื่อใช้คู่กับชิเมงาวะเนี่ยเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะ มันแรงในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าอาจต้องกะจังหวะพวก Energy Recharge ดีๆหน่อยนะครับผมมันสามารถใช้ได้นะครับผมผมลองมาแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ใช้เป็นตัวของชิเมงาวะล่ะ เอาจริงแล้วคุณใช้เป็นตัวของ Heart of Deep สี่เซตไปเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราใช้ skill แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายในการโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จริงใช้เป็นอาวุธนี้ก็ได้นะครับผมไม่ต้องกะอะไรเยอะด้วย <laughs> อืมแถมตรงสายสำหรับตัว Ayato ด้วยใช้ได้ไม่ยากนะครับผมหรือไม่งั้นกูจะใส่เป็นตัวของ Gladiator Finally สี่เซตไปเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเซต Gladiator เนี่ยมันก็จะเสริมในเรื่องของการโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะก็ใช้เป็นเซตนี้ก็ได้ หรือไม่งั้นคุณจะแบ่งเป็นนี้ก็ได้ จะแบ่งเป็นตัวของเอ่อ Heart of Deep สองเซตแล้วก็ Gladiator สองเซตก็ได้นะครับผมอืมหรือว่าเป็นชิงาวะก็ได้ สามารถใช้ได้เหมือนกันอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะบิวเนาะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมอยากลองไงว่าไอ้ตัวของชิงาวะเนี่ยมันสามารถใช้คู่กับ Ayato ได้ไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบิวของแต่ละคนนะครับผมส่วน stat นะครับผมส่วนหัวเนี่ยผมก็ใส่เป็นความแรงคีตรงนี้ก็จะเป็นโบนัสความเสียหายธาตุน้ำส่วนตรงนี้ผมก็ใส่เป็นพลังโจมตีไปนะครับผมแต่นี้ออฟรองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเรียกว่าห่วยล่ะ <laughs> ส่วนออฟหลักออฟรองเนี่ยก็หาพวกความแรงคีอัตราคีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูพลังงานธาตุหรือชำนาญธาตุไปด้วยก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คุณบิวเนาะกลุ่มดาวผมไม่ปลดเลยนะครับผมเพราะว่าเออเอาจริงๆแล้วผมผมจะชอบแต่ว่ามันก็ไม่เป็นตัว main หลักสำหรับผมมากเนาะเพราะว่า main หลักของผมเนี่ยก็เป็นไรเดนอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ผมคงไม่เปิดเพิ่มนะสำหรับตัว Ayato ใช้อย่างนี้ไปแหละแต่ให้ผมแนะนำนะผมผมว่าปลดสักประมาณ ซี สอง ก็ถือว่าดีนะครับผมแต่ถ้าคุณเป็นพวกบ้าพลังก็ ซี หก ไปเลยนะครับผมน่าจะหวดแรงมากๆนะสำหรับ ซี หก แต่ถ้าใครจะปลด ซี หก ก็ดูกำลังทรัพย์ตัวเองดีๆนะครับผมว่าเงินเดือนพอสำหรับทั้งเดือนไหม <laughs> ระวังแบบว่าจัดไปมากๆนะผมแตกพรสวรรค์นะผมส่วนตัวผมผมจะอัพ skill สองนำนะครับผม แล้วก็ตามมาด้วย skill สามแล้วผมไปอัพ skill แรกตามมาทีหลังอืมเพราะว่าเอ่อส่วนตัวผมผมชอบให้ Ayato เนี่ย skill สองบ่อยๆนะครับผมผมชอบมากเลยแต่ว่าจริงๆแล้ว skill สามก็ควรอัพไว้นะเพราะว่าถ้าเรายิ่งอัพ skill เยอะๆเนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายในการโจมตีปกติตามขึ้นด้วยอ่าตัวส่วนนี้ควรอัพควรอัพเยอะๆนะหรืออัพตามๆกันเลยก็ได้นะผมแต่ว่า วัตถุดิบผมไม่พอ <laughs> วัตถุดิบผมไม่พอนะ ผมก็เลยอ่ะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปบิวเพิ่มเนาะอืม อันนี้จริงๆผมพอเนาะแต่ว่าผมจะอัพ skill สามก่อนอะ skill สองค่อยอัพตามก็ได้นะครับผม โอเคครับ พูดถึง Ayato เสร็จแล้ว ทีมที่ผมจัดในวันนี้นะ ผมก็จะมี Kazuha Yun Jin แล้วก็ Bennett นะครับผม โอเค Kazuha นะครับผมที่จริงผมเคยรีวิวไปแล้วนะผมในไกด์สำหรับกันยูนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะ ผมจะขอไม่อธิบายเพิ่มนะครับผม Yun Jin นะครับผม status ที่ผมทำได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอัตราคิความแรงคิน้อยมาก เพราะว่าผม ไม่ให้น้องเป็นตัวทำ damage เป็นหลัก จะเน้นไปทางสาย sup ซะมากกว่า หรือว่าเน้นไปทางฟื้นฟูพลังงานธาตุเป็นหลัก แล้วก็ผมก็จะเน้นไปทาง defense เยอะ อืม เพราะว่าถ้ายิ่งมี defense เยอะเนี่ย การ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมอ่ะมันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับผม อืม ผมเลยเน้นไปทาง defense เป็นหลักเนาะ อาวุธนะครับผม ผมใช้เป็นตัวของ Prototype Star Glitter นะครับผม แต่เอาจริงแล้ว ถ้าคุณไม่ใช้เป็นอาวุธนี้ก็ใส่เป็นตัวของ Death Match ก็ได้นะครับผม หรือว่าเป็นตัวของ The Clash ก็ได้ หรือไม่งั้นเป็นใส่เป็นตัวของ Formula Lash ก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมอยากใส่เป็นตัวของ Prototype ซะมากกว่านะ เพราะว่ามันฟื้นฟูพลังงานธาตุได้ค่อนข้างเยอะ อืม เพราะว่าถ้าผมใช้เป็นตัวของ Formula Lash เนี่ย อัตราคีผมน้อยเกินนะครับผม ผมเลยใช้ตัวของ Prototype ไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าเอาจริงๆแล้ว อืม การใส่ Death Match ก็ถือว่าดีนะ มันมีเอฟเฟกต์ที่สามารถเพิ่มแรงป้องกันได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างโอเคนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบิวของแต่ละคนเนาะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมจะไม่เป็นตัวของ Prototype ไว้ก่อนละกัน หรือไม่งั้นคุณจะใส่เป็นตัวของ Skyward Spike ก็ได้นะ ถ้าคุณมีนะ อืม แต่ว่า Skyward Spike เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาวุธห้าดาว ก็ขึ้นอยู่กับดวงว่าคุณจะได้หรือเปล่านะครับผม อืม แต่ถ้าเอาแบบไม่เน้นดวงจริงเนี่ย ก็ใช้เป็นตัวของ Prototype Star Glitter แหละ อืม สามารถ craft ได้เลยนะครับผม Artifact ผมใส่เป็นตัวของ Defender View สองเซต แล้วก็ Artifact Heart of Opulent Dream สองเซตนะครับผม อืม แต่ว่าผมเห็นบางคนเนี่ยเขาใส่เป็นตัวของ Heart of Opulent Dream เนี่ย เป็นสี่เซตไปเลยนะครับผม แต่ว่าที่ผมใส่เป็นตัวของ Defender of Will เนี่ย เพราะว่า ผมขี้เกียจหา Artifact ครับ <laughs> ผมขี้เกียจหา Artifact ไอตัวของ Heart of Opulent Dream นะครับผม อืม ผมขี้เกียจหา ก็ใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับผม ที่ผมใส่เป็น Artifact อย่างนี้เพราะว่า Defense Will กับตัวของ Heart of Opulent Dream เนี่ย มันเพิ่ม Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือใส่ใส่เนี่ยสองเซตอะเท่ากับว่าผมได้ Defense ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืม ผมก็เลยอ่ะใส่นี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เพิ่ม Defense ได้ค่อนข้างเยอะเนาะ ส่วน Stat เนี่ยผมก็ใส่เป็นตัวของ Defense เป็นหลักนะครับผม Defense ทั้งหมดเลย อืม ส่วน ออฟหลัก ออฟรองเนี่ยก็พยายามหาพวก เอ่อ Defense เปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังงานธาตุไปนะครับผม อืม หรือว่า เอ่อ จะหาพวกอัตราคีความแรงคีด้วยก็ได้นะผมให้ให้ตัวน้องเนี่ยสามารถทำ damage ได้ได้หน่อยหนึ่งนะครับผม กลุ่มดาว ซี หก เลเวลร้อยครับ อืม ซี หก เรียบร้อย โอเคครับสำหรับการปลดกลุ่มดาวตัวละครนี้นะ ถ้าคุณเล่นทีมที่เน้นไปทางโจมตีปกติเป็นหลักเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ควรปลดล็อกสักประมาณ ซี สอง ก็ถือว่าดีนะผม แต่ถ้าใครเล่นตัวละครหรือว่าทีมที่เน้นเอ่อ defense เป็นหลัก หรือว่าตัวละครที่ทำ damage ตาม defense เนี่ย ผมว่าสักประมาณ ซี สี่ กำลังดีครับ อืม เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำให้เกิดปฏิกิริยาการตกผลึกนะครับผม อืม ตรงนี้จะเหมาะกับทีมที่เน้นไปทางสาย def เป็นหลักนะครับผม หรือว่าสาย defense นั่นแหละ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วตัวน้องเนี่ยถ้าปลด ซี หก ก็ถือว่าดีมากๆนะผม เพราะว่าถ้าปลดน้อง ซี หก เนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ตัวละครที่อยู่ในสภาวะของ Flying Cool Flank Formation เนี่ย ความเร็วในการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าดีนะสำหรับกลุ่มดาว ซี หก นะครับผม พรสวรรค์นะครับผม ผมอัพ skill สามนำ แล้วก็ผมอัพ skill สอง ตามลงมานะครับผม อันนี้แล้วแต่การอัพของแต่ละคนเนาะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมขออัพอย่างนี้ไปก่อนละกัน ส่วน Bennett นะครับผม Bennett เนี่ย ผมรีวิวไปเยอะมากแล้วนะผม มาอยู่ในคลิปคู่กับกันยูเหมือนกันนะผม ผมเคยอธิบายไปแล้ว ผมจะขออธิบายซ้ำละกันสำหรับตัวละครนี้นะครับผม โอเคครับ ช่วงต่อไปก็เป็นช่วงของการนำไกด์ การ showcase แล้วก็เทคนิคการเล่นนะครับผมว่าเป็นไงบ้าง ถ้าอยากรู้กันแล้ว เราไปเริ่มกันดีกว่าครับ โอเคครับ ในการนำไกด์ ผมก็จะเปิดเป็นแบบคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับผม เพื่อที่จะทำให้ผมอธิบายได้ง่ายด้วยนะครับผมจะเห็นภาพตามๆกันได้นะครับผม โอเค มาเริ่มเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ วิธีการเล่นของผมนะครับผม ผมจะให้ตัวของ Ayato เนี่ยกด Q ไปก่อนเลย แล้วก็ให้ Kazuha กด Q แล้วก็กด E ตามนะครับผม แล้วก็ให้ตัวของ Yun Jin กด Q ก็ E Bennett Q E ที่ผมอย่างนี้เพราะว่าอย่างแรกครับ เอ่อ ผมอยากให้ตัวของ Energy Recharge ของตัวของ Ayato เนี่ย มันขึ้นประมาณ สิบห้า หน่วย อืม มันขึ้นประมาณ สิบห้า หน่วย ให้พอกับ เอฟเฟกต์ของ Artifact ของชิงาวะนะครับผม วิธีการเล่น Ayato ผมจะทำอย่างนี้นะครับผม ผมเคยลองพยายามที่จะให้ตัวของ Kazuha เนี่ยแปะไฟหรือว่าทำการกระจายธาตุไฟกับ Bennett ก่อนนะครับผม แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างยาก มันไม่ค่อยแปะไฟอะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเรากด Q นะครับผม skill ของ Ayato เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเออแปะน้ำค่อนข้างไว ผมลองแล้ว คือมัน เขาเรียกว่าไงอะ มันทำปฏิกิริยากับธาตุไฟไม่ได้เลยนะครับผม คือมันแปะธาตุน้ำตลอดอะ อ่ะ ดูตามคลิปนี้ก็ได้นะครับผม อืม จะเห็น damage ได้ว่า เออ ขึ้นหลัก สองหมื่น หมื่นเจ็ด ตลอดเลยนะครับผม เรียกว่า damage แรงมาก ในระดับ สี่ศูนย์ นะ <laughs> อืม ก็เอาจริงแล้วเห็น damage ประมาณแค่ อ่า หมื่นเจ็ด สองหมื่น นี้นะผม แต่ว่าให้คิดอย่างนี้นะครับผม ถ้าตีติดคีฮุกดอก แล้วติด damage ประมาณ หมื่นเจ็ด หรือว่า สองหมื่น เนี่ย ครบจำนวนครั้งทั้งหมดเลยนะ ผมว่า damage เป็นแสนเลยนะ สำหรับตัวของ Ayato เนี่ย บางคนอาจจะทำได้แรงกว่าผมนะ แต่ว่าผมทำได้ประมาณนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวผมขอกลับมาเอานี้ใหม่ เมื่อกี้ผมกดค้างตรงนี้เนาะ อ่ะ ให้ดูใหม่นะครับผม อ่ะ เนี้ย step ผมทำอย่างนี้นะผม Ayato กด Q Kazuha กด Q ก็ E แล้วก็ Yun Jin Q E Bennett E แล้ว Q เพื่อจะเก็บ Energy ไอตัวของ Energy Charge ของ Ayato ได้นะครับผมเจด้า damage เนี่ย อ่าค่อนข้างที่จะทำได้แรงปริมาณหนึ่งเลยนะ ด้วยความที่ว่าผมให้ตัวของ Ayato เนี่ย ฟื้นไอไม่ใช่ฟื้นฟูอ่าใส่ตัวของชิงาวะนะครับผมมันเพิ่ม damage ในการโจมตีปกติเนี่ย เอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อใส่สองเซตเนี่ยมันเพิ่ม attack ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะ damage มันเลยทำได้ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะ แต่มันต้องกะดีๆหน่อยถ้าคุณจะเล่นตัวของ Ayato บิวไปทาง Artifact ชิงาวะนะครับผมก็ต้องกะ Energy Charge ให้มันดีนะครับผมถ้าเรากะไม่ดีเนี่ยเอฟเฟกต์ไม่ทำงานนะ <laughs> นี่ผมบอกไว้ก่อนอ่ะนี่มาดูกันใหม่นะครับผมอ่ะ step นี้ผมใช้ step step เดิมเลยนะ คือผมเคยลองนะ มันทำไม่ได้จริงๆอ่ะ จะให้เอ่อตัวของน้าเนี่ยกระจายธาตุไฟกับตัว Bennett แล้วก็ให้ตัวของ Ayato เนี่ย ทำการแบบว่า combo กับธาตุไฟใช่ไหมแต่มันทำไม่ได้อ่ะคือมันแปะน้ำค่อนข้างไวนะอ่ะเดี๋ยวผมกลับให้ดูใหม่ เนี่ยมันแปะน้ำค่อนข้างไวนะ ก็เลยแบบว่าจะ combo ทำการกระจายแบบธาตุไฟเนี่ยแทบจับไม่ได้เลยนะครับผม อืมนอกจากว่า คุณจะไม่กด Q อ่ะ แต่ก่อนให้เราทำไม่ต้องทำ combo กับระเหยนะครับผม damage มันก็ทำได้รุนแรงนะอ่ะ step ผมก็จะประมาณนี้นะ โอเค ข้ามมาดูนี้เลยนะครับผม อ่ะ step เดิมเลย Ayato กด Q Kazuha กด Q E นะครับผม Yun Jin Q ก็ E Bennett Q E Kazuha ไม่ใช่คณะ Ayato กด E <laughs> อ่ะ damage ทำได้ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมอืมถ้าอยู่ในวงนะ ถ้าอยู่ในวงแล้วก็มีเอ่อ ulti ของ Bennett กับตัวของ Yun Jin เนี่ย แล้วก็การการ burst damage ของ Kazuha เนี่ยก็ที่ประมาณสองหมื่นกว่านะครับผม damage ทำได้ก็ถือว่าโอเคนะ อืม แต่อาจจะไม่แรงอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวผมบอกไปเนาะว่าอาวุธเนี่ยผมใช้เป็นแค่สามดาวก็คือตัวของคูสติล damage ทำได้อาจจะไม่แบบว่าจัดจ้านเหมือนอาวุธสี่ดาวดีๆหน่อยหรือว่าอาวุธห้าดาวนะครับผม damage ที่ทำได้มันก็ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะไม่หนักหน่วงอะไรมาก แต่ก็อ่ะอย่างน้อยถ้าทำ damage combo อย่างนี้ไปเรื่อยอะ damage ทำได้ถือว่าโอเคนี่ก็ถ้า Energy ชาร์จไปเต็มผมก็พยายามให้ตัวของ Ayato เนี่ยกด E บ่อยๆนะครับผมจะได้เก็บ Energy Charge ได้เยอะๆอืมอันนี้โดดไม่พ้นนะผม <laughs> เกือบตาย Kazuha เบนเน็ตกด E ปุ๊บ พยายามเลี้ยง Energy Charge นะ เพราะว่าผมต้องกะ Energy Charge ดีๆไงไม่งั้นเอ่อถ้ากะไม่ดีเนี่ยเอฟเฟกต์ไม่ทำงานนะผมตอนที่ Ayato เนี่ยกด Q ก่อน เพราะว่าเอ่อ skill skill สาม Ayato เนี่ยหรือว่าหรือว่าการกด Q เนี่ย เอ่อมันมันค่อนข้างจำเป็นนะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในวงอยู่ในวงของหรือว่ารัศมีของ Ayato เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่เขากลับมานิดนึงอ่ะเมื่อเราอยู่ในวงตัวของ ulti หรือว่า skill สาม Ayato เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ในการโจมตีปกติด้วยนะครับผมจะแรงหรือไม่แรงขึ้นอยู่กับการอัพเลเวล skill ของเรานะครับผมยิ่งอัพเยอะ damage ยิ่งแรงนะครับผมสำหรับการโจมตีปกติอ่ะขอข้ามมาจุดนี้เลยแล้วกันนะครับผม อ่ะนี่ผมเก็บ energy charge เต็มแล้ว อ่ะ Ayato เหมือนเดิมเลยกด Q Kazuha Q E Yun Jin Q E Bennett Q แล้วก็ E นะครับผม แล้วก็ให้ตัวของ Ayato เนี่ยกด E ไปเลย แต่แต่โดนบอสขัดจังหวะเกือบหลอดเลย <laughs> อืม อ่ะพออยู่พออยู่ในวงปุ๊บแบบ damage เบาทันทีนะครับผม อืม จะเห็นได้ว่า damage ทำได้อาจจะไม่รุนแรงอะไรมากนะ แต่ก็ผมถือว่า damage ที่โดยรวมเนี่ย มันค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัว Ayato อย่างน้อยก็หมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหรือว่าสองหมื่นได้เลยนะผม damage ทำได้ถือว่าโอเคนะสำหรับตัว Ayato อืมก็ถือว่ามันเล่นได้ทั้ง sub ดี พี เอส ก็เป็น main ดี พี เอส ได้เลยนะครับผมแต่ว่าในการเล่น main ดี พี เอส เนี่ยอาจจะต้องปลดกลุ่มดาวเยอะหน่อย หรือไม่งั้น คุณจะเล่น Ayato C ศูนย์ก็ได้ แต่ว่าอาจจะบิวทีมให้มันดีๆหน่อย ขอค่ามันเยอะเลยนะครับผม อ่ะก็มาลองกับตัวของเอ่อสองตัว จี โอ วี Sharp ตัวเล็กกันนะผมไม่ใช่ตัวเล็กเอ่อตัวขนาดกลางนะผมอ่ะนี่ผมก็เหมือนเดิมเลย step เหมือนเดิม <laughs> โดนขัดจังหวะเอออ่า damage ทำได้อะก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่น สองหมื่นสองเหมือนเดิมนะผมบางครั้งก็โดดไปสองหมื่นสามนะ อืม อันนี้ผมบอกเลยว่าเอ่อ artifact ตัวของ Dubious Wanderer นะครับผมค่อนข้างมีผลนะ เพราะว่าเพราะว่าผมให้ตัวของ Kazuha ใส่อยู่นะครับผม แต่เอาจริงๆแล้ว ถ้าคุณไม่มี Kazuha นะครับผมจะใช้เป็นตัวของเวนติก็ได้นะ อืม ตัวของเวนติก็ได้ เอาไว้ดูดอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าในความรู้สึกผมนะในความเห็นส่วนตัวผมนะ ถ้าคุณแบบว่ากะ combo ในการโจมตีกติยาธาตุไม่ได้อะก็เล่นธาตุลมตัวอื่นก็ได้นะ ให้ใส่เป็น Artifact วินิเศษอะสี่เซตไปเลย เพราะว่าอย่างน้อยมันก็อ่าทำให้ลดความต้านทานของธาตุนั้นน่ะ เมื่อทำการทำปฏิกิริยาของธาตุอะอ่ะอย่างน้อยก็ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ต่อให้เราทำ combo ธาตุไม่ได้นะครับผมอ่ะแต่ว่ามันก็สามารถเพิ่ม damage ตรงส่วนนี้ได้ อืม อันนี้ก็สำหรับคนที่คิดจะเปิดเวนติ ผมก็บอกไว้อย่างนี้เลยกันว่าอ่ะเปิดได้นะผม แต่ว่าในความเห็นส่วนตัวผมรอ Kazuha ดีกว่าครับ <laughs> เออ รอ Kazuha ดีกว่านี่อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ถ้าแบบว่าจะลงทุนสักหน่อยหา Kazuha ดีกว่าครับ เวนติข้ามไปก็ได้ อืม จะเห็นได้ว่าก็เคลียร์ได้ค่อนข้างไวนะ แต่ว่าไอ้ว่าแหละ มอนมันไม่ได้ถึกอะไรมากอะเนาะโอเคครับ มาดูการ test ครั้งสุดท้ายกันดีกว่านะครับผมอันนี้ผมก็มาลองกับตัวบอสของ Mechanical Array นะครับผม อ่ะโอเค step ผมก็เหมือนเดิมเลย Ayato กด Q Kazuha กด Q E ไม่ได้นะครับผม <laughs> พวกรออยู่อากาอากาศ อ่ะ แล้วก็ Yun Jin Q E Bennett Q E นะครับผม แล้วก็ Ayato ฟันเลย อ่ะ damage ทำได้ถือว่าโอเคนะ <laughs> อืม ก็แป๊บเดียวก็สามารถทำ damage ได้ครึ่งเกือบครึ่งหลอดนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ อืมแต่ว่าแหละ ผมให้ Ayato ถือดาบเอ่ออาวุธสามดาวอะเนาะ damage มาเลยไม่ได้จัดจ้านอะไรมาก อืม เพราะว่าตัวส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่ค่อยมีอาวุธห้าดาวเนาะแต่ตัว ไอ ดี ผมเนี่ย จะเน้นไปทางอาวุธสี่ดาวสามดาวซะมากกว่า อ่ะ โอเค ขอข้ามอันนี้เลยกัน จะได้คลิปจะได้ไม่นานมากนะครับผม อ่ะ อย่างแรกครับ Ayato กด Q Kazuha กด Q แล้วก็ E E ไม่ทัน <laughs> ไม่ E ไม่ทันลืมกดนะครับผม อ่า กลับมา E ใหม่ Bennett ลืมกด ลืมกด E นะครับผม กด Q อย่างเดียว อ่ะ ไม่เป็นไร damage ทำได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ <laughs> เออ ก็ถือว่าโดยรวม ถือว่าเป็นตัวที่ทำ damage ได้อยู่ในระดับที่โอเค แต่ว่าก็ไม่ถือว่าดีนะครับผม ไม่ถือว่าแบบว่า damage หนักอะไรมาก ถ้าคุณเล่น Ayato ซี ศูนย์ นะ ถ้าอยากให้แรงกว่านี้อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ก็สักประมาณ ซี สอง อ่ะ ถือว่ากำลังดีนะครับผม damage ได้จัดจ้าน แต่ว่าบางคน ซี ศูนย์ ก็สามารถเล่นได้นะ ผมไม่ได้บอกว่า ผมไม่ได้บอกว่าให้เชียร์แบบว่าอ่ะ ตัวของ Ayato เนี่ยต้อง ซี หก เท่านั้นนะ ซี ศูนย์ ก็เล่นได้ครับ แต่ว่าทีมอาจจะต้องดีๆหน่อย บอกตรงว่าทีมนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กลางๆนะ ค่อนข้างแพงอ่ะ เอ่อ ตัวของ Kazuha เนี่ยก็เป็นตัวละครห้าดาวเนาะ แล้วก็ตัวของ Yun Jin เนี่ย ถ้าอยากให้เล่นดีจริงอ่ะ ก็ต้อง ซี หก อ่ะ เอาจริงแล้วอ่ะ อืม ก็ต้อง ซี หก เลยนะครับผม จะได้ทำ damage ได้รวดเร็ว แล้วก็แรงด้วยนะครับผม แต่ถ้าอยากให้ตัวของ Ayato โจมตีแรงเนี่ย ตัวของ Yun Jin เนี่ย สักสักประมาณ ซี สอง ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แต่ว่าถ้าอยากได้เรื่องความเร็วในการโจมตีด้วยเนี่ย ก็ต้องสักประมาณ ซี หก นั่นนะครับ ถือว่ากำลังดี Bennett ก็ถือว่า เออ เอาจริง เอาจริงแล้วผมพูดบ่อยเนาะ ตัวของ Bennett เนี่ย เออ ซี หนึ่ง ก็พอแล้วครับ ก็เก่งแล้ว <laughs> อืม แต่ถ้า ซี ห้า ได้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวของ Bennett โอเค คลิปวันนี้ก็ถือว่าสั้นหน่อยนิดนึงนะครับผม การนำไกด์การ showcase ของคลิปนี้ก็น่าสั้นแหละ เพราะว่า เอ่อ ผมบอกตรงๆว่าช่วงนี้ผมไม่มีเวลาเลยนะครับผม การ test ของผมน้อยมาก ผมพูดตรงๆว่าคลิปนี้อาจจะลวกๆหน่อยนะ อ่า อาจจะลวกๆหน่อย เพราะว่าผมแทบจะไม่มีเวลาทำคลิปเลย อืม อันนี้ผมก็พยายามทำคลิปออกมาให้เร็วที่สุดเนาะ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาก็ ก็น่าจะผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ อืม ผมไม่อยากให้เว้นช่วงไว้นานมากนะครับผม แต่ว่าผมบอกเลยว่าคลิป Ayato เนี่ยยังมีอีกนะ ผมทำอีกแน่นะครับผม สำหรับคลิป Ayato เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผม เดี๋ยวทำเพิ่มแน่ๆ โอเคกับการนำไกด์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม กว่าทำคลิปนี้เสร็จก็ปาไปแล้วตั้งหลายวันนะครับผม ที่จริงคลิปเนี้ยผมทำไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะ แต่กว่าจะอัดคลิปเสร็จอะไรเสร็จ กว่าจะตัดต่อเสร็จก็ก็ผ่านไปสักตั้งห้าวันนะครับผม <laughs> ที่จริงตัวของ Ayato เนี่ยมาไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ วันนี้ที่ผมพูดอยู่เนี่ยเป็นช่วงวันพุธวันตรงกับวันหยุดพอดีนะครับผม ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าช่วงเนี้ยชีวิตผมค่อนข้างวุ่นวายนะ มีเวลาตัดต่อว่าเล่นเกมเนี่ย วันละสามชั่วโมงเองครับ กลับมาจากทำงานก็ห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับผม ดูแลยายอีก กว่าทำอะไรเสร็จก็สองทุ่มครึ่ง กว่าจะขึ้นมาเล่นเกมอะไรได้ก็ประมาณสามทุ่มแล้วนะผมตัดต่อเนี่ยวันละสองชั่วโมงเอง อืม ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ยังดูคอยติดตามผมคอยดูผมกันอยู่นะครับผม ผมเห็นว่ายอดซับเนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆ แต่อาจจะไม่เยอะอะไรมาก แต่ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่กดติดตามกัน ที่ผมยังไม่ทิ้งช่องเนี่ยก็เพราะว่าเอ่อ คนดูเนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าคนดูผมอาจจะน้อยนะครับผมคนติดตามแค่หลักร้อยไม่ถึงห้าร้อยคนด้วยซ้ำแต่ก็ผมรู้สึกดีนะครับผมที่มีคนติดตามช่องผมนะครับผมถึงแม้ว่าคลิปผมเนี่ย อาจจะไม่ละเอียดเหมือนช่องอื่นเขาหรือไม่ได้แบบว่าคุณภาพเหมือนช่องอื่นเขาเนาะอ่ะโอเคแต่ว่าอย่างน้อยก็มีคนติดตามหรือว่าคอยดูผมกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวันนี้ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละท่านนะครับผม แต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กันได้นะครับแต่ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้หรือใจตรงกัน ก็สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ